แล้วก็ต่อกันที่ Asia Connect นะคะ ที่เมียนมาเนี่ยเขาจัด Expo เป็นครั้งแรกเลยเป็น Expo เกี่ยวกับระบบรักษาความปลอดภัย
ครับ
ในขณะที่เกาหลีใต้ค่ะก็มีมหกรรมภาพยนตร์นานาชาตินะคะ
อืม
ไปติดตามจากคุณนิลยาเลยค่ะ
Asia Connect เพื่อคนไทยเข้าใจ เอเชีย
สวัสดีค่ะ นับถอยหลัง 90 วันสู่ AEC วันนี้ ครั้งแรกกับงาน Myanmar Security Expo ที่จัดขึ้นเพื่อพัฒนาระบบความปลอดภัยนะคะ MRTVC รายงานว่าบริษัท MP จากประเทศสิงคโปร์ซึ่งเป็นแม่งานใหญ่ รวมทั้งอีก 17 ประเทศทั้งหมด 75 แบรนด์ ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงมหาดไทยเมียนมา จัดงานเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยค่ะ เช่นกล้อง CCTV เครื่องดักฟัง อุปกรณ์เสริมความปลอดภัยอาคาร โดยมีจุดประสงค์หลักนะคะ ก็คือต้องการพัฒนาระบบความปลอดภัยของเมียนมาให้ทัดเทียมกับนานาประเทศ โดยจัดขึ้นที่นครย่างกุ้งวันนี้เป็นวันสุดท้ายค่ะ สมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาร่วมทำบุญในวันศาสตร์เขมรหรือว่าวันผจุมบิน PNN รายงานว่าท่านผู้นำพร้อมภริยาคณะรัฐมนตรีและประชาชนร่วมทำบุญที่วัดลังกากรุงพนมเปญเนื่องในโอกาสวันศาสตร์เขมรเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่บรรพบุรุษโดยพิธีผจุมบินของกัมพูชานะคะจะจัดขึ้นทั้งหมด 15 วัน วันศาสตร์ใหญ่จะจัดขึ้นในวันที่ 11-13 ตุลาคมนี้และเป็นวันหยุดราชการด้วยค่ะ ปัญหาชาวโรฮิงจากลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งนะคะหลังพบหญิงสาว 4 คนถูกข่มขืนค่ะ RTM รายงานว่า ผู้หญิงชาวโรฮิงญาให้การกับตำรวจนะคะกล่าวหาเจ้าหน้าที่คุมค่ายกักกันชาวอินโดนีเซียข่มขืนหญิงสาว 4 คนขณะนี้ตำรวจได้ส่งตัวเหยื่อสาวทั้ง 4 ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วทั้งนี้อินโดนีเซียไม่ได้ร่วมลงนามในอนุสัญญาว่าด้วยผู้ลี้ภัยนะคะชาวโรฮิงญาจึงไม่ได้รับสถานะเป็นผู้ลี้ภัยแต่เป็นคนเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายค่ะ ส่วนผู้นำมาเลเซียจิบบี้หรือนายนาจิบราซักยังคงอยู่ที่การประชุม UN ในนครนิวยอร์กค่ะ RTM รายงานว่านาจิบพยายามเชิญชวนให้ต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศแม้ว่าสภาพเศรษฐกิจจะยังย่ำแย่และปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือในตัวเขาที่ลดลงจากกรณีเงินทุจริต 1MDB แต่นาจิบยืนยันที่จะแก้ปัญหาและสู้ให้ถึงที่สุดนะคะโดยให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินว่ายังต้องการเขาเป็นผู้นำประเทศในสมัยหน้าหรือไม่ค่ะ ปิดท้ายวันนี้กับบรรยากาศงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติที่เมืองปูซานในเกาหลีใต้ค่ะอารีรังทีวีรายงานว่าเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติครั้งนี้นะคะถือเป็นครั้งที่ 20 แล้วในงานนี้มีภาพยนตร์ทั้งหมด 300 เรื่องจาก 75 ประเทศเข้าร่วมซึ่งมีภาพยนตร์ไทยเรื่องรักที่ขอนแก่นกำกับโดยอภิชาติพงศ์วีระเศรษฐกุลด้วยค่ะสำหรับวันนี้นิลยาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับโต๊ะข่าวบันเทิงวันนี้